เพราะฉะนั้นค่า x ที่เราจะพิจารณาก็พิจารณาในช่วงลบ infinity ถึงลบสอง x เป็นลบสอง ลบสองถึงสอง x เป็นสอง และสองถึง infinity เราก็มาดูเครื่องหมายของ x สองลบ x สองบวก x สองลบ x คูณสองบวก x ลบ infinity ถึงลบสองนั้นนะคะ เราก็ดูที่ x เป็นลบสาม x เป็นลบสาม สองลบ x ก็ได้ห้า ก็เป็นบวก x เป็นลบสาม สองบวก x ได้ลบหนึ่ง ก็ได้ลบ จะเห็นว่าเมื่อเป็นช่วงนั้น เราจะพิจารณาจากเครื่องหมายเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นค่าออกมา บวกคูณลบก็ได้ลบ x เป็นลบสองได้สี่ สองลบ x ก็ได้สี่ และสองบวก x ก็ได้ศูนย์ เป็นศูนย์ ลบสองถึงสอง เช่น x เป็นศูนย์ สองลบสองลบ x เมื่อ x เป็นศูนย์ได้บวก เมื่อ x เป็นศูนย์ สองบวก x ก็ได้บวก บวกคูณบวกเป็นบวก เมื่อ x เป็นสอง สองลบสองได้ศูนย์ สองบวกสองได้สี่ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สองถึง infinity เช่นสาม สองลบสามได้เครื่องหมายลบ สองบวก x คือสองบวกสามได้บวกห้าก็เป็นเครื่องหมายบวก ลบคูณบวกได้ลบ เพราะเราหาค่า x ที่ทำให้ สองลบ x คูณสองบวก x นั้นมากกว่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ก็จะอยู่ในช่วง ลบสองถึงสอง เท่ากับศูนย์ด้วย เท่ากับศูนย์ด้วย ก็คือรวมลบสองและสองด้วย ค่ะ อันนี้ก็คือโดเมนหรือเรนจ์คะ ค่า x คือโดเมน ได้ว่าโดเมนของ R อะไรคะ อันนี้ อาร์ สอง ก็เท่ากับช่วงลบสองถึงสอง ต่อไปเราจะหา range ของ อาร์ สอง ในทางกลับกันเราก็จะเขียน x ในเทอมของ y เพื่อหาค่า range จากความสัมพันธ์ x กำลังสอง บวก y กำลังสอง ลบ xy เท่ากับสาม เราจะได้ x กำลังสอง ลบ yx ลบสามบวก y กำลังสองเท่ากับศูนย์ ที่เขียนอย่างนี้ก็เพื่อที่จะมาเทียบกับสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ซึ่งเราก็จะได้ a เป็นหนึ่ง b คือลบ y และ c คือลบสามบวก y กำลังสอง เพื่อที่จะนำมาใส่ใน x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ เพราะฉะนั้นแทนค่า b ลงไป b คือลบ y a คือหนึ่งและ c คือลบสามบวก y กำลังสอง ส่วน สอง เอ a คือหนึ่ง เพราะฉะนั้น x ก็เป็น y บวกลบ square root y กำลังสอง บวกสิบสองลบ สี่ y กำลังสอง ส่วนสอง มันก็ได้เป็น y บวกลบ square root สิบสองลบ สาม y กำลังสองส่วนสอง ซึ่งข้อนี้ก็ทำให้เราง่ายขึ้นในการพิจารณา เพราะว่าอะไร เพราะว่า ก็เหมือนกับตัวเลขจะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะ เราจะได้ว่า x จะเป็นจำนวนจริง เมื่อ สิบสองลบ สาม y กำลังสองต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ตามสมบัติของจำนวนจริง เพียงแต่เราเปลี่ยนจาก y กำลังสองเป็น x กำลังสองเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า y ของเราก็จะต้องอยู่ในช่วงลบสองถึงสองเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทำให้ได้ว่า range ของ อาร์ สอง ก็คือลบสองถึงสอง อ่า อันนี้ก็เป็นการหาโดเมนในรูปของกำลังสอง ต่อไปเราจะดูผกผันของความสัมพันธ์ ถ้าเราให้ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B แล้วความสัมพันธ์ผกผันของ R ก็จะเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A ซึ่งจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ R ตัวนี้เราอ่านว่า R inverse นะคะ นั่นก็แสดงว่าเมื่อ เอ บี เป็นสมาชิกของ R แล้ว บี เอ ก็จะเป็นสมาชิกของ R inverse ตัวอย่างเช่น H คือความสัมพันธ์ที่มีคู่ลำดับ ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ สาม H inverse ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ กับ สาม ศูนย์ อันนี้เป็นเซตของคู่ลำดับ แต่ถ้าเขากำหนดเป็นความสัมพันธ์ x กับ y ล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเราให้ อาร์ หนึ่ง เป็นสมาธิเป็นเซตของคู่ลำดับ x y อยู่ใน R cross R โดยที่ y นั้นเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เราจะหา R inverse จาก อาร์ หนึ่ง คือเซตของคู่ลำดับ x y อยู่ใน R cross R โดย y เท่ากับ สาม x ลบหนึ่ง ก็แสดงว่า อาร์ หนึ่ง inverse นั้นจะเป็นเซตของคู่ลำดับ y x ที่เป็นสมาชิกของ R cross R โดย y เท่ากับ สาม x ลบหนึ่ง อันนี้ก็คือเราสลับจากสมาชิกตัวหน้าไปอยู่เป็นตัวหลัง จากตัวหลังก็เปลี่ยนเป็นตัวหน้า โดย x กับ y นี้ยังคงมีความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนชื่อ จาก y เป็น x และจาก x เป็น y เราก็จะได้ R inverse เป็นเซตของคู่ลำดับ x y อยู่ใน R cross R โดยที่ x นั้นเท่ากับ สาม y ลบหนึ่ง อันนี้ก็คือ R inverse เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ ก็ตอบ แต่ถ้าเราจะเขียนโดยทั่วไปเรามักจะเขียน y ในเทอมของ x นั้นจาก x เท่ากับ สาม y ลบหนึ่ง เราก็จะได้ว่า สาม y เท่ากับ x บวกหนึ่ง แล้ว y ก็จะเท่ากับ x บวกหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง inverse ก็คือเซตของคู่ลำดับ x y อยู่ใน R cross R โดย y นั้นเท่ากับ x บวกหนึ่งส่วนสาม อันนี้คือ R inverse โอเค ต่อมาเราจะดูฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันเป็นความสัมพันธ์อันหนึ่ง เราให้ A และ B เป็นเซตใดๆ ที่ไม่ใช่เซตว่าง F เป็นเซตของคู่ลำดับ x y โดย x เป็นสมาชิกของเซต A และ y เป็นสมาชิกของเซต B ที่มีสมบัติว่า ถ้า x หนึ่ง y หนึ่ง และ x หนึ่ง y สอง เป็นสมาชิกของ F แล้ว y หนึ่ง เท่ากับ y สอง เราก็จะเรียก f ว่าฟังก์ชัน